ท็อป ดารณีนุชประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า หลังไปทำบุญทอดกฐินแก๊งเพื่อน ต้องบอกว่าทำเอาตกใจไม่น้อยเมื่อ ท็อป ดารณีนุชประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เชื้อเดลต้า หลังไปทำบุญทอดกฐิน โดย ท็อป ดารณีนุชได้โพสต์ระบุข้อความว่า ก่อนอ่านถึงบรรทัดนี้เลื่อนภาพอ่านก่อนนะคะ แก้ไขวันเริ่มต้นเขียนเดือนผิดค่ะต้องเป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคม สรุปรวมคือติดจากเพื่อนที่ขับรถไปกฐินด้วยกัน เพราะวันที่เขาเจอเพื่อนที่เป็นโควิดคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มาพบและนั่งรถคันเดียวกันวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คือนั่งรถกันยาวๆตั้งแต่ตีสามครึ่ง หลายชั่วโมง แล้วยังเปิดหน้ากากกินขนมกินกาแฟกันในรถตั้งแต่เช้า พอเรากลับกรุงเทพวันที่หนึ่งพยเพื่อนเขาที่ติดโควิดถึงจะแจ้งว่าตัวเองติดเพื่อนเอเจ้าของรถจึงไปตรวจวันที่สองพฤศจิกายนตอนเย็น หลังทราบผลและรีบแจ้งให้เราทราบเช้าวันที่สามพฤศจิกายน นำสืบโรคแล้วก็คือติดจากกรณีนี้แน่นอน ที่เชื้อฟักตัวเร็วเพราะทางแพทย์แจ้งว่าเป็นเชื้อเดลต้าจึงทำให้ติดและแพร่กระจายได้เร็ว เหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีใครตั้งใจจึงไม่ได้โกรธแล้วว่าใครทั้งสิ้นเป็นเหตุปัจจัยทั้งหลายที่บังเอิญเหมาะเวลาจะต้องติดเชื้อ เพราะตอนแรกก็ตั้งใจจะขับรถไปเอง ก็มีเหตุให้ต้องอาศัยรถเพื่อนตอนนี้อาการของดาก็ไม่หนักค่ะเพราะเจอเร็วรักษาเร็วเพื่อน เอ บี และดาผลออกมาว่าติดแน่นอนเหลือเพื่อน ซี ที่ทำ เอ ที เค พี ซี อาร์ เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนแล้ววันนี้ก็ไปทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งรอผลค่ำนี้เช่นกันโชคยังดีที่ดาและเพื่อนๆรับวัคซีนกันแล้ว เชื้อจึงยังไม่แสดงอาการลงปอดใดๆ ดามีแต่อาการไข้และปวดหัวอย่างมากเท่านั้น วันนี้เพิ่งจะมีอาการคัดจมูกเบาๆ หากเหตุการณ์นี้จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใดที่มีตัวดาเป็นเหตุต้องกราบขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ อย่างที่บอกว่าโชคดีที่ดารู้ก่อนก็เลยอาการไม่มากรูปนี้คือถ่ายล่าสุดเช้านี้ที่ขับรถไปโรงพยาบาลเอง รถส่วนตัวใช้คนเดียวห้ามแม่บ้านล้าง เพื่อเอ็กซเรย์ดูปอดจริงๆ ดาเข้ากระบวนการรักษาตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน ผ่านแอปพลิเคชันติดต่อกับทางโรงพยาบาลคุณหมอสอบถามอาการและแนะนำให้รักษาแบบ home isolation หลายคนสงสัยว่าถ้า home isolation จะอยู่อย่างไรพอดีที่บ้านมีเรือนหลังน้อยไม่ต้องยุ่งกับใครอาหารทางโรงพยาบาลก็ส่งให้ทั้งสามมื้อเมื่อวานนี้ให้ทางแล็บมาตรวจคนในครอบครัว และเพื่อนที่นั่งรถไปด้วยกันก็มองผ่านมุ้งลวดออกไปและวันนี้ได้รับยามาทานเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากยายังได้รับถุงยังชีพด้วย แล้วก็คุยอาการกับทางพยาบาลและหมอทางไลน์ค่ะ อาการทั่วไปตอนนี้มีแค่ปวดหัวตัวร้อนและคัดจมูกนิดหน่อย ก็ต้มสมุนไพรดมไป นอกนั้นยังไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยและความช่วยเหลือ และกราบขอโทษทุกคนที่ต้องได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้อีกครั้งด้วยค่ะ